สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปปลูกแตงกวาครั้งแรกแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ แตงกวาที่ออกมาไม่สวยงามเหมือนปกติทั่วไปก็เลยมีความสงสัย อยากจะมานำมาเสนอหรือว่ามาแชร์ความรู้เผื่อเพื่อนๆที่มีความรู้และก็ชำนาญเรื่องการปลูกแตงกวาจะให้คำตอบได้นะคะ แตงกวาที่ปลูกนี้ก็เป็นแตงกวาที่เพาะเมล็ดเองนะคะ แล้วก็ แยกนำมาปลูกใส่ถุงดำนะคะ นี่ก็เป็นวันที่หลังจากแยกมาได้จาก2วันแล้วนะคะ ใส่ถุงดำก็ แตงกวาก็สดชื่นดีนะคะ และก็ไม่มีเหี่ยวมีเฉาเลยนะคะ จริงๆแล้ว ที่ตอนที่แยกออกมาใส่ถุงดำเนี่ยก็มีคลิปนะคะ แต่ว่าพี่จอยไปโดนมือลบออกนะคะ ก็เลยหายไปเลยค่ะ มีเฉพาะตอนที่ทำมาเรียบร้อยแล้ว คือลงถุงดำแล้วนำมาปลูก วางไว้ตาม มุมต่างๆของเสาที่ล้อมเป็นรั้วนะคะ เพื่อเป็นอาณาเขตไม่ให้น้องหมาเข้าไปคุ้ยเขี่ยค่ะ ดินที่ใช้ในการปลูกก็เป็นดินที่ผสมนะคะ สำหรับปลูกผักทั่วๆไปค่ะ วันที่2เนี่ยนะคะ ใบก็ยังเขียวสดเหมือนเดิมค่ะ ดินก็ยังดู สมบูรณ์ดีนะคะ หลังจากที่เราย้ายลงมา จากแปลงเพาะนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นวันที่4หลังจากที่ย้ายลงมาแล้ว ก็รู้สึกว่าดินเริ่มจะน้อยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยหรือให้อะไรเลย ก็เลยวันนี้ให้เป็นขี้ไก่หมักนะคะ ขี้ไก่กับขี้เป็ดผสมกันค่ะ แล้วก็จะมีแมลงตัวแดงๆนะคะ แมลงเขาเรียกว่าแมลงอะไรนะคะ ชอบมากินใบนะคะ เห็นไหมคะว่าดินก็ลดไปเยอะเลย แต่วันนี้จะให้ปุ๋ยก็พรวนดินไปด้วยนิดหน่อยก่อนนะคะ แล้วนี่ก็เป็น ของอีกผ่านไปอีกสักประมาณ 12 วันนะคะ ก็เริ่มมีใบใหม่นะคะ ไม่ใช่ 12 วันค่ะทุกคน โทษนะคะ 6 วันค่ะ เริ่มมีใบใหม่ แล้วก็ส่วนที่อยู่ในที่เดิมที่อยู่ในแปลงเดิมของเขานะคะ ซึ่งดินก็จะกว้างกว่า ก็จะ มีใบใหม่แตกมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเจริญเติบโตได้เป็นปกติค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ย่างเข้า วันที่ 12 นะคะ ก็จะเริ่มมีดอกนะคะทุกคน ดอกก็เริ่มติดมาค่ะ แล้วก็พร้อมกับลูกนะคะ แต่จะสังเกตได้ว่าช่วงแรกๆ ลูกแรกๆนะคะ ก็จะเหี่ยวแล้วก็ร่วงไป อาจจะเป็นเพราะว่าดินเริ่มน้อยแล้วก็ธาตุอาหารเริ่มจะน้อยนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเพิ่มดินให้เขาอีกหน่อยนึงนะคะ เป็นดินหมักเหมือนกันค่ะ แต่จะสังเกตว่าส่วนที่อยู่ในที่แปลงเดิมของเขานะคะ ใบก็จะเขียวงามแล้วก็สดกว่านะคะ อาจจะว่าเนื้อที่ก็กว้างกว่า สารอาหารที่จะไปบำรุงก็เยอะกว่านะคะ แต่ส่วนในถุงดำเนื้อที่แคบมีจำกัดค่ะ หลังจากที่เขาติดลูกแล้วนะคะ เราก็ต้องให้อาหารเพิ่ม เพราะว่า เขาจะต้องใช้ในการไปให้ทำให้ลูกเขาเจริญเติบโต ดินที่มีในถุงก็เริ่ม ลดลงเนื่องจากว่าดินเริ่มยุบ แล้วก็จากการที่เราให้น้ำแล้วก็ รากของแตงกวาก็น่าจะแน่นมากขึ้นค่ะ ก็เลยต้อง เพิ่มสารอาหารให้เขา ทั้งดินแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปุ๋ยหมักมูลไก่กับมูลเป็ดนะคะ ผสมกัน หลังจากให้มูลเป็ดมูลไก่ไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นอีกประมาณ 4-5 วันก็จะเพิ่มดินให้อีกจนเต็มถุงเลยนะคะ เป็นดินหมักใบ เป็นดินหมักใบไผ่ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เข้าวันที่มัน อยู่ในช่วงของวันที่ 5 มกรานะคะ โทษนะคะ 5 กุมภาค่ะ ลูกที่ติดมาจะสังเกตว่าทำไมหัวเขาเริ่มโตนะคะ แต่ส่วนปลายเขาเล็ก ก็ยังเอะใจ บางลูกก็มีแมลงเจาะก็เลยทำให้เขาไม่โตค่ะ แต่ว่าดินในถุงก็เพิ่มไว้จนเต็มถุง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าถุงเล็กไปแน่นอนเลยนะคะ อาจจะเป็นนี่คืออีกสาเหตุหนึ่ง เท่าที่พี่จอย ดูแล้วน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นแมลงวันทองค่ะ แต่ว่าต้นเขาก็ยังพยายามที่จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ติดดอกติดลูกมาใหม่นะคะ คือถ้าเราย้ายที่หรือว่าดินกว้างกว่านี้ พี่จอยคิดว่า ลูกแล้วก็เขาจะต้องสมบูรณ์กว่านี้นะคะ นี่นะคะ ลูกที่ได้วันที่ 11 กุมภานะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ พี่จอยก็เลยมีความสงสัยน่าจะเป็นพื้นที่จำกัดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีความรู้หรือว่าเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น ฝากคอมเมนต์บอกแนะนำมาด้วยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกการปลูกแตงกวาของพี่จอยค่ะ ไม่ประสบผลสำเร็จเดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่รอบหน้านะคะ